มาทำบุญวันพระกัน
หนอผมขอเชิญครับ ขอเชิญทำกันได้
ตอน ไปวัดแรกไปวัดกระทุ่มเสือป่า
นะ ขอเชิญทำกันได้
คนเยอะมากไม่มีที่จอดก็เลยมา
ไม่จำกัด
ที่จบที่วัดบางปิ้งใกล้บ้าน
สักกี่บาทก็ทำได้ดังใจหวัง แต่อย่าทำบุญกันให้เก
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศ
ินบวชทำ
ตอนนี้รอไอ้บักอ้วนไปเข้าห้องน้ำอยู่
พี่น้อง บนนั้นนะบนนั้นจะได้คอยคุ้มครอง บนนั้นจะได้คอยคุ้มครองปกป้องภัย
ช่วงนี้ก็
บนนั้นจะได้ไปพิทักษ์คอยรักษา
ไม่ค่อยเน้นถ่ายรูปบ้านถ่ายคลิปอย่างเดียว
บนจะคอยอุปถัมภ์และนำมา
ก็จะมีแต่คลิปไม่ค่อยมีรูปให้ดูนะจ๊ะ
บนทุกท่านได้
ปกติวันปกติก็ไม่ค่อยไม่มีของมาขายเหมือนวันพระนะ
รวย ท่านใดอยากจะรวยอยากจะสวย
วันพระ
และพี่น้องกันนะ
ถึงจะมีของมาขายรอบๆแล้วเมื่อกี้เราไปถวายสังฆทานตรงข้างในนั้นมาเนี่ยนี่ทางนี้
พ่อค้าแม่ขาย ท่านอยากจะได้ขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีตลอด
ถ้าปกติวันปกติแถวๆนี้ก็จะเป็นที่ตั้ง
ทั้ง 3 วัน 3 คืน เนาะท่านมาบูชา
ก ล่องให้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เขาจะย้ายไปอยู่หน้าโบสถ์เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าโบสถ์
เจ้าจังหวัดจิงจกมหาลาภ จะได้กวักเงินกวักทองกวักของมีค่า
นี่ ไปวัดไหนก็ต้องเอาน้ำมนต์ไว้ติดบ้าน
หรือจะมาจับจองเป็นเจ้าของกองบุญ
เวลามีอะไรจะได้เอามาใช้ ไป เอาเงินที่เราหยอดทำบุญตักบาตรที่บ้านทุกวันใส่กล่องบริจาค
มาจับบัตรจอง เป็นเจ้าของกองบุญเนาะ กัน เรามาทำบุญกันเป็นที่พึ่ง
มาดูมีขนมอะไรขาย
หยอดตู้กันหยอดมาหลายตู้แล้วแหละแต่ว่ายังไม่หมดหยอดให้หมด
ปิดทองมาด้านนี้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้เลยลูก
นี่คือเหรียญที่เราทำบุญ
มาด้านนี้เลยบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
หยอด ทำบุญตักบาตรที่บ้านทุกวัน
ทางวัดก็ได้จัดรางวัลละ1 บาทอะไรลูก
นี่เรามาถวายนี่กัน มา
อาชีพครับเชิญครับเชิญครับ
ไม่ต้องไอ้นี่หรอกหยอดเฉยๆไว้
ใส่ตู้เลยลูก ใส่ตู้บริจาคเหมือนกับเราฝากเงินไว้กับธนาคารเนาะ
ซื้อที่
ให้เอาสาธุสาธุทำบุญต้องอธิษฐานหน่อยลูกสาธุประนมมือจบมือด้วยนะสาธุสาธุจบศีลจบทานจบการบริจาคทำบุญเอาไว้เป็นสะพานกันพี่น้องทำบุญเอาไว้เป็นสะพานทำทานเอาไว้เป็นบันได วันนี้ทำบุญให้เต็มที่วันนี้สร้างบารมีให้เต็มอิ่ม
เฮ้ย
มากนะ
เมื่อไหร่22 23 24 มีหนังกลางแปลงตรงนี้จ้ะ
แม้จะจากโลกนี้ไปไม่มัวหมองมั่งมีทรัพย์จับจ่ายไว้จ่ายกอง
สับปะเลอ 2 ทุ่มดูว่า
ให้มันมองหนทางไว้ทำบุญเพราะว่า
<laughs> แย่งกันมาดูปะล่ะ
นี่วันนี้ให้มันมองหนทางไว้ทำบุญเนาะ
มาดูดิ ดูที่ดิ มีคนมาดูเยอะไหมเฮ้ยมีโฟคิงด้วย
ท่านใดจะทำบุญตรงไหนจุดไหน
มีหลวงพี่อิบหอบ
หรือว่ามีแบงค์พันนะครับก็มาแลกเอาแบงค์ร้อยกัน
วันนี้วันที่ 22เหรอ 22มีสับปะเลอกับอะไรอ่ะ
มีแบงค์ร้อยแลกแบงค์ 20อยู่ที่กอง
ปิดเรื่องล่าพัทยาฮีท
โอ
อำนวยการ
้
เนาะตอนนี้คณะกรรมการนั่งรองรับสายทานการศรัทธา
ใครอยากดูใครไม่เคยดูหนังกลางแปลงก็อยากดูก็มาได้นะที่วัดบาง
สาธุ
พรุ่งนี้
ปิ้ง
สาธุคนนะครับ
มีโฟคิง
คืนนี้พรุ่งนี้มีโฟคิงเดี๋ยวเราเดินไปหน้าโบสถ์ก่อน
บนนั้นจะได้คอยคุ้มครองปกป้องภัยพี่น้อง บนจะได้เป็นปัจจัยทำให้พี่น้อง
เราว่า มันเวียนมาอีกแล้วอันนี้ก็ต้องถอดรองเท้าปะ
ทุกท่านทุกคนได้รวยนะ
ต้องถอดรองเท้าปะ
บนจะช่วยดูแล
ฮะ
ไม่รู้
ถอดปะ
ถอดก็ได้
เป็นนะครับยังไม่ได้เป็นพระป่าลอยฟ้าก็เรียนเชิญ
เพราะเมื่อกี้เราเดินผ่านไปเราไม่ได้ถอด เต็งติดอันนี้ป่ะ
มาต่อแม่ต่อบุญต่อวาสนาต่อโชคชะตาต่อบารมี
ติดผ้าประธานป่ะ ติดผ้าป่าไหม นู่นน่ะเขามีช่อฟ้า
และสการะหลวงพ่อพุทธเจ้าเปิดโลก
อ้าวไม่ได้มีแบงค์ย่อยเหรอ
สการะ
20 บาทก็ได้
ครับวันวิสาขบูชา
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าหยอดเหรียญได้
ก็แวะเข้ามาครับตามใจศรัทธา
อันนี้ก็ที่ดิน
ใส่ลงไปในตู้นะครับ
ติดช่อฟ้าตรงนู้น ทำกระเบื้องหลังคาก็ได้
เชิญนะครับเชิญ
เต็งถือไป
บูชาที่ดินบูชากระเบื้องหรือเป็นเจ้าภาพกฐินก็ขอเรียนเชิญนะ เป็นเจ้าภาพกฐิน เป็นได้นะครับมหากุศล กฐินได้ทำในทุกปีนะครับ ได้เลยครับตั้งแต่1 บาทขึ้นไปทำกันได้นะกฐินนะไม่ว่าทำบุญ อะไรก็แล้วแต่นะครับ1 บาทขึ้นไปเราทำกันได้ กฐินเนี่ยครับ1 บาทนี่เลยกลายเป็น เทพบุตรแล้วก็มีนะในตำนานในกฐินนั้น นะครับ
<laughs>
หรือถ้าจะมาครับประบูติดพระป่ารอยพระก็เรียนเชิญนะพ่อบุญแม่บุญทั้งสองจ๋า ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธาพ่อบุญแม่บุญทั้งสองท่านจ้า แต่ไว้เข้ามาเนาะศรัทธาเท่าไรทำกันได้เนาะ ศรัทธาเท่าไรทำกันได้มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย
ไม่มีแบงค์ ไม่มีแบงค์ย่อย
ทำแล้วจะให้เกิดทุกข์ในตัวและครอบครัวของท่านทำได้ตามสบาย ทำบุญและสบายหายจากทุกข์ได้เกิดสุขยิ้มแย้มจิตแจ่มใส อย่าไปก่อเวรเป็นศัตรูกับผู้ใดนี่แต่ใช้คือบุญคุณอนันต์ พอก่อนจบเวลาหมดพอดี
สา ธุ
อะไรอ่ะ
น้องไทยน้อง
ละมุด
ละมุดมา
สาวตกแก่พระบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ดกด้วย
อนุโมทนาสาธุ เชิญเลยครับ
เต็งตั้งป้ายขึ้นหน่อย
มันจะ
มันล้มป้าย
เข้าไปด้านในก็อย่าลืมบูชา ผ้าไตรเข้าไปด้วยกัน ให้กันลอง เอาบน100หม้อ นะที่กดมหาราชสุดยอดมหาบารมี นะเชิญครับ ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธา
ชาวนา
เราได้พิจารณามาถึงใหม่เลยครับ
ชาวบุญ เรื่องกระบี่อิทธิธรรม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาน
เด้งมาดูว่า
อาหารกา
ลานบุญของทางวัด
นรชาติโพธิญาณตาม
มาวิ่งของวัด นะครับ
พระ
วันนี้ก็เป็นวันแรกวันประสงค์เลิกตรงกับวันสำคัญ
สาธุสาธุ สวัสดีในยามบ่าย
เป็นวันพระใหญ่ขึ้น15
สายฟ้า
ค่ำเดือน
กับพระราช
แผ่นทองที่
6
ไทย
บ้าน
เดินเลยครับบูชาดอกไม้
และประชาชน
ทำมาริมาลาบูชาพระไตร
จะทำอากาศร้อนของประเทศ
เดินด้านในนะครับนะก่อนจะ
ร้อนเลย
ไปด้านใน
ถ้าบ้านอีสาน
ก่อนจะเข้าไปในอุโบสถ นะครับเรียนเชิญได้ บูชา
ภาษา
พระไตรเข้าไปด้วย
มี จิ้งจกด้วย
พระพุทธศาสนา วันนี้มีโอกาสได้มาเรียนเชิญเสนอให้ศรัทธาบูชาแล้วไปนะครับบูชาพระไตรตรงนี้
หรือว่า
เข้าไปถวายเป็นพุทธบูชาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวัน
ธรรมชาติ
ใครจะถวายทานก็ไปแล้วเราเรียนรู้ได้
ทำ
ได้บูชาในถวาย ได้น้อมถวายพระไตรจีวรผ้าไตรจีวรพระพุทธศาสนา และจะเจริญด้วยศรัทธานะครับ วันนี้เดินทางมาถึง ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ พี่สาวพี่ชายวันนี้มีโอกาส
ถ่ายน้องแมวดิ ปิดจับด้วยน้องแมวดิ เฮ้ยเมื่อกี้ท่านั่งสวย ท่านั่งสวยใหม่ดิ
ถือ
ท่านั่งสวยใหม่ดิไปแล้วแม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 วกลับแล้ว กลับแล้วนะแมวแมว จะใส่ตู้ เติมน้ำมันตะเกียงหรือยังเต็งอ่ะ เขาเติมแล้วตรงนู้น
ครับเจริญด้วยศรัทธานะครับเติมน้ำมันตะเกียงจากเนาะ
อันนี้ของข้าเขาจะเอาไปหยอดวันเกิด ไม่มีแล้วเหรอเอาไป2 บาท
20 บาทนะครับ ใส่ตู้เลยครับผม
เอาไป2 บาท
ตอนนี้ก็จะเป็นทำบุญตักบาตรประจำวันพระประจำวันนะครับเอาตรงนี้นะจ๊ะคุณพี่
ใส่ในนี้เหรอ อ๋อใส่นี่
ใส่ตู้เลยครับผมนักเรียนตรงนี้เนาะไปหยอดจ้ะ
หมดแล้วเหลือแค่นี้
อย่างน้อยๆบาทละ9 เหรียญก็ยังดีนะครับผมนะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็อย่าลืมมาเติมน้ำมันตะเกียงนะครับนะ
หมดแล้ว
เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเสริมชีวิต
เติมแล้วหยอดแล้ว เหลือ
เสริมชะตาของเราเนาะ
ไม่ได้ติดผ้าป่าเลยไม่มีแบงค์อ่ะ
ให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
แบงค์หมดแล้วเดี๋ยวนี้แบบสแกนนะจ๊ะขายต่อ
แม่คุณพี่ผู้ใจบุญอยู่นะครับให้รุ่งเรืองสดใส
นี่มีถวายโคมประทีปด้วย
ทุกไปที่อยู่ตะเกียง เดินทางไปสู่ความสำเร็จในภายภาคหน้านะสำคัญของศาสนาอีกอย่างหนึ่ง
แผ่นทอง เอา ที่ศรัทธา
หลวงพ่อ
เรามาเวียนเทียนโลก
ใส่เหรียญทอง
จบพร้อม
เอาค้าขาย
ด้านฝั่งนู้นเป็นริมน้ำนะจ๊ะ
ดีมาก เราที่จบมหาลัยให้เกียรติองค์
แต่ว่า ไม่น่าจะเอาปลาหรืออะไรมาปล่อยได้นะ
แม่ค้า
เพราะว่า
ค้าขายดี
มันดูเหมือนน้ำเน่ามากแล้วก็เป็นคลองแบบคลองลึกอะ
บอกค้าขายดีเพราะอะไรต้องติดบ้านเพราะติดรถ